ยังไง สวยอยู่ลงทุนโคตรเยอะ ลงทุนโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนื้อหามีความไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันในเกมสวีทโบนันซ่านะครับผม วันนี้ก็ทุนมาแค่ 100 บาทนะครับ ดูสิว่ามันจะแตกหรือเปล่าเนาะ มา เริ่ม bet กันดู สำหรับถ้าใครสนใจที่จะมาเล่นนะครับผม เว็บไซต์ของเราฝากถอนอยู่ที่ฝากถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะครับผม ฝากได้ทั้งธนาคารแล้วก็ TrueMoney Wallet เนาะ ก็ทุนน้อยๆก็ลองมาเล่นดูได้นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแบบทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบให้มันดูแบบ ทุนน้อยๆก็เล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็พวกคนที่ไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีอะไรมาก็ลองมาลองเล่นได้นะครับผมเนี่ยผมก็มาลองทำให้ดูนะครับผมว่ามันแตกจะแตกหรือเปล่าหรือว่าจะไม่แตกนะ ก็มาลองลุ้นกันดูนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเงินเนาะ เปิดเทอร์โบไปผม bet 1 บาทก่อนนะครับผมทุนเราน้อยนะครับเราลอง bet น้อยๆดูก่อนเนาะ ไม่มีอะไรเสียหายเนาะทุกคนโอ้3ตัวว่ะ สวยอยู่ องุ่นมาดิ ได้มา1 บาท กล้วย สวย แอปเปิล เอาดิ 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 candy มาทีละ2ตัว 2 <laughs> ตัวนะ มาสัก4ตัวเป้งเดียวได้ไหม เอาดิ กล้วยสวย candy 2ตัวได้ candy 2ตัวได้ โอ้โห2ตัว ไม่มาว่ะโอ้ย3ตัว โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเมื่อกี้นึกว่าจะเข้าให้เลย โอ้โห อะไรต่อปะสวยอยู่ ดอกนี้6 บาทอยู่ สวยองุ่น เสียดายว่ะ ไปไหลยาวๆไป ไม่เป็นไรหรอกทุนเราน้อยเรา bet 1 บาทนะทุกคนนะ ก็ได้100 รอบอะ ถ้าแบบไม่ ก็มาเล่นสนุกสนุกได้ทุกคนดูดิแบบมารอลุ้นกันดู เราฝากมาเล่นสนุกสนุกก็ได้นะเกมพวกเนี้ยครับ เรามา bet ทีละบาททีละบาทก็ได้ให้มีอะไรทำครับ ถ้ามันว่างเกินแบบ แต่ถ้าอยากลงทุนอยากถ้าจะแบบไม่มีอะไรทำจริงๆหรือว่าตกงานหรืออะไรก็ เอาลองมาลงทุนกันได้นะทุกคนผมว่ามันไม่มีอะไรเสียหายแล้วครับถ้าเล่นเราเล่นแล้วรู้จักพอเนาะ มันก็ถ้าเล่นแล้วถอนก็ได้แหละผมว่านะสำหรับผมในความคิดของผมนะ ถ้าเราเล่นแล้วเราพออ่ะเราได้แน่นอนครับ มาดิ ยังไง มาดิ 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 สวยอยู่ แอปเปิลต่อเปล่าแอปเปิลไม่มาว่ะ องุ่นสวยอยู่ ขาดทุนแค่17 บาทนะตอนนี้นะเราเหลือ83 บาทนะ เอาดิ3ตัวเองว่ะไม่เข้า4ตัววะโอ้เสียดายว่ะโอ้โหอีกอะ โอ้โห คุยมายังไง สวย สวยสวยอยู่สวยอยู่ ยังไม่ขาดทุนเยอะนะขาดทุน15 บาทนะตรงนี้ เข้าสักทีได้ไหม สวย มาดิ มาดิ มาดิ2ตัวอยู่ป่ะ เพิ่มอีกสัก100ได้ไหม70รอบไป ไปปลดปล่อยมันหมุนฟรีไป หมุนฟรีไปดิหมุนฟรีไปดิหมุนฟรีไปดิ สวย โอ้โห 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 มันเริ่มแล้วว่ะเริ่มหมั่นเคี้ยวแล้วว่ะ เอาดิ โอ้โห2ตัวอะ โอ้โห ก็ใครสนใจนะครับผมก็กดลิงก์เข้ามาเล่นได้นะทุกคนนะ ก็ฝากขั้นต่ำที่100 บาทนั่นแหละครับผม ก็ฝากได้ทางธนาคารแล้วก็ TrueMoney Wallet นะครับ โอ้โหทุกคนดูดิ ไม่แตกไม่เยอะเลยเนาะเพราะว่าทุนเราน้อยไงเราต้องใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับผมถ้าทุนเราน้อยอย่าใจ คือห้ามเลยครับห้ามใจร้อนเด็ดขาดเลยนะครับผมถ้าใจร้อนจะเสียไวมากนะครับผมทุนน้อยๆเนี่ย อันตรายมากนะครับ พยายามใจเย็นๆนะผมเล่นเกมพวกนี้ ลองค่อยๆเบรดดูครับผม คิดว่าแบบเล่นเกมสักเกมนึงอย่างเงี้ยครับผมลองคิดแบบนี้ เอาดิ โอ้3ตัวยังไงดอกนี้เข้าเปล่าเข้าหรือเปล่า4ตัว ถอน4ตัว โอ้โห เสียดายว่ะ โอ้ เสียดายมากเมื่อกี้โคตรเสียดายเลย สารลุ้นแล้วว่ะ ไม่เข้าเฉยเลย2ตัวอีกอะ ปิ้ง ตัวเดียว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  ตัวเดียวโอ้โหไม่เข้าอีกแล้วมันใจมันสั่นนะมันสั่นตึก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 อะไม่เข้าให้วะ โอ้โหหลอกให้ดีใจแก เหมือนหลอกให้รักอ่ะ3ตัวยังไงตอกยังไง เจ็บซ้ำเจ็บซ้อน เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนว่ะ มาดิ มาดิ ดอกนี้ ได้แอปเปิลมาอยู่ ไม่ไหลยาวว่า ได้ทีหนึ่งแบบ60 สตังค์ <laughs> ผมเล่นขำๆไงผมไม่ได้ให้คนดูทุนน้อยๆดูเฉยๆครับผมคลิปนี้ เอาดิ องุ่นมาอยู่3ตัวอีกแล้ว อีกแล้ว เฮ้ย อย่าหลอกให้ดีใจเยอะได้ไหม มันเสียความรู้สึก มันเสียความรู้สึกเข้าใจไหมเนี่ย ไม่หวังละไม่หวังละเขาจะเข้าก็ปล่อยมัน ไม่หวังละ เข้าไม่เข้าก็แล้วแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่ ไม่หวังแล้ว ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะทุกคนนะ <laughs> ของผมเข้ามา ถ้าไปโดนกับจิตใจใครก็แบบ ไปซ้ำเติมใครก็ขอโทษด้วยนะครับละกันนะครับ <laughs> อ่ะดิ2ตัวโอ้โห สวยอยู่ สวยอยู่ กล้วยสวย2 บาท <laughs> 3 บาทนะทุกคน โหตอนนี้เราเหลือ64 บาทเองอะ พอบอกว่า ขอให้มันเข้าสักทีอะแค่นั้นแหละ ได้สัก100-200ก็ดีนะ ได้สัก100-200ก็โอเคแล้วอะถ้าได้นะ ในความคิดอะแบบทุน100แบบได้มา100-200ก็โอเคแล้วนะครับ หมุนยาวๆไปครับ ไม่ต้องไปหวั่นมัน มาดิ อีก50 รอบไป ผมอ่ะ โอ้โห3 รอบอีกแล้ว3 อันอีกแล้ว โอ้โหองุ่นมาอยู่ องุ่นมาอยู่สวยกล้วยต่อแอปเปิลอยู่ ท้อ โอ้โหแคนดี้เขียวอยู่13 บาทนะดอกนี้14 บาทว่ะ ก็โอเคอยู่มาดิ กล้วยสวย หัวใจไม่เข้าว่า คนไม่มีหัวใจ <laughs> เอ้ยนี่ดิเนี่ยของจริงบอกแล้วทุกคนมันต้องเข้าดิเนี่ยเห็นไหมเบ็ดตั้ง100 รอบอ่ะมันจะไม่เข้าได้ยังไงดูดิ ลองมาเล่นกันดูได้ทุกคนเนี่ยมันเป็นแผนนิดนึงมันต้องใช้สเต็ปนะทุกคนนะโอ้โหคุณ25ว่ะดอกนี้ ยังไง สวยอยู่ตัวคูณโคตรเยอะตัวคูณโคตรเยอะ โอ้โห โอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่ ไป228 บาทนะ โห เห็นไหมบอกแล้วมันต้องเข้าทุกคนเนี่ยเห็นไหมค่อยๆเล่นต้องใจเย็นๆนะครับผมทุนน้อยๆต้องใจเย็นๆเลย สติต้องมีนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆเล่น แตกแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ดอกนี้25 บาทไปก่อนนะ มาดิ สวย มาดิ ว่าจบคลิปนี้ผมว่าน่าจะพอแล้วแหละ ถ้าจบตรงเนี้ยน่าจะพอแล้วแหละไม่น่าจะไปต่อแล้ว น่าจะไหลฟรี ไหลฟรี ไหลฟรีกล้วยมาอยู่ รอบสุดท้าย ไม่เป็นไรทุกคน ก็โอเคทุกคน ก็ได้มา200กว่าบาทนะ ก็ดีอยู่นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม